เฮียต้องท้องแล้วนะ โอ้ยแต่เว้ยสามโอ้โหห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบถ้าเป็นไปได้ขอสักห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบไลค์เฮีย ต่อจาก part ที่แล้วท่านผู้ชมนะครับผมนะ ต่อจาก part ที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้มีแจกโค้ดด้วยนะครับผมนะก็คือเป็นเรื่องของ ซัมบีดไงวัยรุ่น One Piece Bounty Rush กลับมาแล้วไง แล้วนี่เลยการ์ดทองจ้ะยัดไปดิ เปิมดิ เชี่ย สามใบเอาวัดใจกัน สามใบมาดูกันว่ากูจะได้อะไรบ้างเออโอเคปะ อ่าเป็นทูมันนี่ได้ปะเออทูมันนี่เยี่ยมเลย เนี่ยเสร็จละเติมละ หนึ่งใบ กูขออย่างหนึ่งอ่ะพันห้าที่กูเสียคลิปเนี้ยนะครับผมนะ ขอได้ไหม ขอแค่ bullet เออ bullet ได้ไหม การันตีคือเลือกตัวไหนก็ได้หรือเปล่าเออถ้าเลือกตัวไหนก็ได้ก็ก็หวานไง ถ้าเลือกตัวไหนก็ได้ก็หวานไงแต่ถ้าหากว่าใคร ยังไม่มีรหัสให้เลือกรหัสเริ่มต้น ห้าพัน เพชร ต้อง Zombie Rush ครับผมพูดเลย Zombie Rush เนี่ย สิบบาทคุณก็มีโอกาสได้ ห้าพัน เพชรถ้าคุณดวงดีนะครับมีตู้สุ่มรหัสให้คุณลองอยู่ไปลองกันได้อ่ะสามใบมาละปึ๊บเพชรกูกลับมาละ เพชรกูเท่าไหร่ละอือหือเพชรกูสี่พัน สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดไง อ่ะ อ่ะเดี๋ยวไปสุ่ม step เดียวสุ่มสักราวนึงก่อนอ่ะขำๆลองดูว่าจะได้ตัวอะไร เออพันห้าไงปั๊บ นั่นไงดับแรกมาก็เอาเลยไง เอ้ยดับแรกเอาเลยอะชีวิตกองว่ะ และดาบที่สองสยองเก้าอย่างนี้คือปึ๊บตังไงทูกูเหลือเท่าไหร่วะเนี่ยโหเฮียเหลืออยู่สองร้อย ไอ้เฮียสภาพกูนะครับผมนะ สภาพซีโอแปะ โบอาไม่น่าใช่ยาก โอ้โหเอ็มโพริโออีวานกอฟครับผมนะ วีฮ่าสกาเลโต้เลยเฮ้ย หมัดว่าดักลาสไม่น่าใช่ว่ะเฮียต้องท้องแล้วนะ มาดิเฮีย สัตว์เอ้ย ดักลาสบูเลตบัสเกตแบ กูบ้าแล้ว อ่าแล้วบัตรทองกูซื้อมาทำไมพันห้าวะเนี่ยเฮีย ตังกูบินไปพันห้าอย่าบอกนะว่าได้โบอาคงไม่ใช่ปักกระหักอุซาโบซัมปีหรอเฮ้ยเอาดี เกินไปป้าคุณอุ้ยแต่เว้ยสองตัวให้ ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยเอาดี โบะมาหมดครับผมนะดาวห้าการันตีเอาตัวไฮไลท์มันเลือกได้ปะ เลือกได้ปะปึ๊บไม่เลือกไม่ได้เฮียแล้วแต่ดวงด้วยอย่าได้บูเลตนะมึงโบอามา เย้ ครบทุกตัวมาสักปะกะ ไม่ละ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  กูว่ากูกาม กูว่าเนี่ยกามแน่ๆนะดูแลส่ง กามและ เล่นโบอาเขาเสียไปแล้วไอ้เนี่ยนะครับผมนะ โทษนะขอขอโทษนะครับท่านผู้ชมมันแค่การแสดง เฮ้ยแล้วกูทำอะไรต่อคลิปนี้กูจบแล้วอ่ะ คลิปนี้กูชิลแล้วไง เออแล้วก็ผมนะมาเมโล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 โอ้โห อ่ะสมมติเรากดถ้าเรากดจริงๆเราจะได้ตัวอะไรสามตัวมา ขำๆไป ดับแรกไปซึมเข้ามาโล่ครับผม เฮ้ยช็อปเปอร์เหรอโอ้โหน่ารักชิบหาย ว้าว ฟิล์มเลสด้วยอ่ะโอ้ไปอีกหนึ่งตัวครับผมปักธงชัยแม็กอินไตมาสายหมัดครับ โอ้โหได้แมงเต้ดีอะแมงเต้ครับผมนะ นี่นี่นี่ครับผมนะเออใช้ธงใช่ไหมตัวนี้ เฮ้ย มันอะไรวะนะ ไอ้เหี้ย ผมเสียงดังมากไม่ค่อยได้นะแบบว่าใช้เสียงมากไม่ค่อยได้เพิ่งออกโรงพยาบาลนะท่านผู้ชมโทษที ไอสัตว์แล้วมาสองเลยบ้าเอ้ยดูดิซัปเปอร์สองซาโบเวลแปดสิบอีกซาโบแม่งมาอีกโอ้เยี่ยบ้าจัดนะผมท่านผู้ชมสามท่านสกิปปักปักโบอามาแปดสิบหอยสัตว์เอ้ย ดวงกูเอาจัดเลยว่าขอ bullet แค่สองตัว bullet สองตัวแล้วพักเลย อ่ะ bullet bullet มา bullet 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 มา bullet มา bullet มาดักไลน์ bullet รหัสนี้คือรหัสที่ดวงดีที่สุดในโลกปัก แปดห้าไปดิไปเริ่ม แล้ว bullet กูล่ะ bullet กูอยู่ไหนล่ะไอ้ชั่ว <laughs> โอเคก็คือได้ได้เศษ bullet นี้อยู่ดีได้เศษนี้อยู่ดี อ่ะ โหถ้ากดไปก็ได้ต่ออ่ะต่อไปต่อไปต่อไปคุณพ่อมั่งคุณพ่อมั่งแขนดำมั่งหมาอาจารย์อาจารย์ไม่ใช่คุณพ่อ อาจารย์ท่านอาจารย์อุ้ยถ้าท่านอาจารย์สมมติว่า ผมกดเจ็ดทีกี่บาทอ่ะอาจารย์ กูผ่านเงินมากเลยคลิปนี้ขอสักสองพันไลค์ได้ไหมมีโอกาสจะได้ไหมไอ้เหี้ยคลิปนี้กูผ่านเงินจัดเลยเอาตรงนะ จริงๆ ผมทำเพื่อท่านผู้ชมทุกท่าน นะครับผมนะ หมื่นหนึ่งกูก็ยอมเสียไอ้สัตว์มาเหอะ มา กูบ้าไปแล้วตอนนี้ ไหนวะเนี่ย นี่ไงมาละ ถ้าสมมติกดหนึ่งอันห้าร้อยสี่เก้าแม่งได้หนึ่งใบใช่ปะกดเจ็ด กดเจ็ดครั้งเท่าไหร่ไอ้เหี้ยเอ้ย อ่ะห้าสี่เก้าคูณเจ็ดป้องสามพันแปดไอ้เหี้ย อันนี้เท่าไหร่อ่ะห้าสี่เก้าอีกโอเค ห้าสี่เก้าคูณสามบวกสามแปดสี่สามโอ้โหห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบก็คือสิบใบพอดีพี่กูเสีย คลิปนี้กูโดนห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถ้าเป็นไปได้ขอสักห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบไลค์ได้ไหม เอ้ย ผมอาจจะไม่ได้เติมเทพเติมโหดเหมือนกับมหาเทพไก่หงิดนะผมพูดตรง นะแต่กูก็เติมหนักอะไอสัตว์ กูก็เติมหนักอะก็พอตัวเอาคนตรงๆเออ เอาดิ กูยัดเลยอะ มันเป็นดูตังกันเฮีย กูต้องถอนตังจากบิตคับอีกแล้วเนี่ยเวน นั่นไง กูจบละ เหลือสี่ร้อยแล้วอีกชั่วเอ้ย ทำไงดีอะท่านผู้ชมกูไม่อยากถอนตังจากบิตคับเลยกูต้องไปเที่ยวฮ่องกง อ่าสัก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 หมื่นไป สักหมื่นไปขำๆไป ถอนสักหมื่นจะเป็นอะไรไปล่ะครับน้องๆอ่ะกูถอนหมื่นหนึ่งอะ ศูนย์สี่สี่หกสามเจ็ด ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เจ็ดสี่แปดสองเจ็ดศูนย์อ่ะ เจ็ดสี่แปดสองเจ็ดศูนย์ปัก กูถอนเลย โชว์ไป ไอ้เหี้ยให้โลกรู้ไป เอาให้โลกรู้ว่ากูบ้าเกมไปไอ้เหี้ยไป กูบ้าไปแล้วปักเงินกูมายังเงินกูมายัง เงินกูมายัง ไอ้เหี้ยเงินไม่มา เงินยังไม่มาวะท่านผู้ชม เงินไม่มาวะ จบแล้วท่านผู้ชม เอามาแล้วมาแล้วอ่ะเงินกูเข้าแล้วโอเคกูเสกละกูเสกเงินละไอ้เหี้ย กูกดเลยเอาไปฝากเงินเข้าทูก่อนแม่งเติมง่ายดีอะทูอะ เออห้าสี่เก้าคูณเจ็ดปรับสามพันแปดโอ้โหไอสัตว์เงินกูแม่งหมดพอดีวะน่ะ ไปกดเลยเอา Wi-Fi เป็นไรกะ อย่าหักตังกูแล้วกันอ๋อได้แล้วได้แล้วโอเคหักตังกูละ กูเติมอย่างเดียวกูเติมสู้เลยอะ ให้เห็นเลย นะให้เห็นเลยจ้ะวัยรุ่นเอาให้รู้หลักนี่ยัดไปดิ เติมไปดิ กูเติมอย่างเดียวเอากูเติมมาสองที ครั้งที่สาม ไป ฝากไปอีกห้าร้อยดิเนี่ยตังจะเบิดตังจะหมด ไปอีก โอ้เสียภาษีกระจายเลยเนี่ยฝากเขาถูไอเวนเนี่ยเพื่อเซเฟอร์เซโต้แขนดำเว้ยใจกูรักเว้ย มาดิ แล้วเติมรหัสดองด้วยไอ้เหี้ยเอ้ยชีวิต เออนะฮะ เติมรหัสดองด้วยไงยัดไง ยัดไง ยัดดิเอาดิ หักตังค์ไปกระจายหมดเอาดูดิหักเงินหมดเลยอันเนี้ยฝากเงินเข้าไปใหม่อีกห้าร้อยหักเงินกูเละเละเทะ หมดแล้วไอ้เหี้ย ไปอ่ะลองดูเท่านี้ก่อนว่าจะได้ไหม สี่อ่ะ ปึ๊บมีเพชรเท่าไหร่ตอนนี้เพชรยังค้างโอ้โหเพชรยังเหลือเพียบ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เอามา ต้องกดนี้ก่อนอ๋อโอเคต้องกดนี้ก่อน ให้ชัวร์ปัก ต้องกดการ์ดแดงก่อนลืมลืมโฮ้ยเซนโทมารุอ่ะไปกดไปกดการ์ดแดงไอ้เหี้ยรั่วหมดละ หลอนไปหมดละตอนนี้ผู้ชมขอโทษด้วย เสียตังค์กินเบลอไงโอ้โหดิโจน อันนี้ก็ถือว่าแรงใช่ไหมโฮดิโจนอ่ะแต่เปราะใช่ไหมล่ะ อ่ะมา โอ้โหหนึ่งใบมาแล้วอ่ะ ไซเฟอร์ ไป เฮ้ยบุรุกมาครับผมนะ ผมว่าพอละเอาแค่นี้แหละ รวมไปห้าพันแล้วพอเลยท่านผู้ชมจริงๆ ห้าพันแม่งเจ็บว่ะ จุกไปว่ะจริงๆเอาไปเบ็ดดีกว่า เอาตังไปเบ็ดดีกว่าท่านผู้ชม นะฮะ เป็นตัวอย่างไม่ดีนะฮะอย่าทำตามนะครับผมป๊อกเข้าไป ไม่อยากเสียเพชรเว้ย แต่กูมีตังค์กูเติมเอาเพชรก็ได้ดีกว่าเอาจริงวะ ฮะ เอามา ยัดไปโป้งจบสี่ใบมา เท่าไหร่ละ อันนี้มีกี่ใบละ มีอีกใบหนึ่งอะมาสเต็ปกันดีกว่ามา อีกใบหนึ่งมาขำๆไป ป๊อกเรียบร้อยได้เลยป่ะน่ะไอสัตว์อย่าบอกนะมึง ตกใจ นะผมได้เป็นเพจวัน ขออภัยที่ตอนหนอตอนหนอด้วยครับ ป๊อกเข้ามา คงไม่ใช่ นะผมโอ้ปากเคเซอร์คอโคไดมารีนฟอร์สครับผมนะ โอ้โหโคตรเท่สัตว์ ไป ไปรุ่น จัดหน่อย บ๊ะ ฟรีถ้าได้ฟรีมาเนี่ยกูร้องไห้เลยเอาจริงนะถ้าได้เนี้ยมาแล้วได้มากูร้องเลยเอาจริงนะ กูร้องไห้เลยอ่ะโอ้โห ถ้าได้นะมึง แบบเอ้ย โอ้โห เสียวๆไปไปรุ่นเอ้ยคาราสุกาดำครับผมคณะปฏิวัติครับ เจดีเทชิบหาย ดูตัวแม่งไอ้ดำเมี่ยมเลยเฮียนะผมนะมันก็ชาโค ไป โบกเข้ามา หมดครับผมโหแม่งไม่ได้จริงๆเว้ย คือถ้ากดไปอะเพชรแม่งไม่รู้จะโดนเท่าไหร่เว้ยทำชมพูตรงอะ โหยังยังเพชรยังเหลืออยู่อะนะมา ไปหนึ่งอัน ว้าว เกียร์ว้าย แขนดำเซฟอร์เซโตนี่กาเทพเจ้าโลเก
悪を滅ぼす俺の名は ゼット だ。
เซเฟอร์เซตโตแขนดำกูชอบกูรักลุงไอ้ โคตรเท่เลยเชียร์ นี่ลุงแม่งดูซิก้าด้วยเฮียซิก้างอมาได้สัตว์ วิ่งลุงวิ่ง อุ้ยหนักลุงมันหนักแขนลุงที่ลุงใส่มันหนักลุง อุ้ยโคตรเท่เลยว่ะสบายใจกูละ <laughs> วู้ จริง อุ้ยแล้วไอ้เฮียกูลืมไปว่ารหัสนี้กูมีไอ้นี่อีกอะ รหัสนี้กูแม่งมีตัวโอ้ดักลาบูเลตโอ้โห ดักลาบูเลตโอ้โห กูจะบ้าแล้ว และนี่เลยครับผมนะโอ้ยโบอาแฮนด์กล็อกเมโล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  น่ารักชิบหาย นี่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  น่ารัก ต่อครับผม เป็นเกรดครับผมปึ๊บ ต่อไปเป็นอะไรลุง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  นี่ลิงลิงเอ้ยลิงลิงลิงเอ้ยลิงเว้ย ไอ้ลิงกินมาม่า โอเคขอบคุณมากๆจากใจจริงก็อย่าลืมนะครับผมนะถ้าใครยังไม่มีรหัสเริ่มต้นใช่ไหมก็สามารถที่จะไปตามได้ที่ zombie rush dot net ลิงก์ด้านล่าง description นี้ที่ผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมนะโอ้ห้าพันเพชร นะสิบบาทก็มีโอกาสได้ห้าพันเพชรแต่ตู้การันตีก็แค่สามร้อยกดซื้อได้เลยนะครับผมนะเออจัดได้เลยอู้หูดูดิ เชียประทับใจอ่ะท่านผู้ชม ดีใจ ขอคนละไลค์กำลังใจด้วยครับผมนะแล้วคลิปนี้มีเรื่องของการแจกโค้ดเหมือนเดิมครับผมนะโค้ดก็คือ Safer Sesto Solo Code Safer Sesto Solo Code นั่นเองนะครับผมนะรับไปเลยจ้ะ